สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูตัวละครใหม่ล่าสุดเลยที่ชื่อว่า Vauban Prime นะคะ Vauban Prime เป็นตัวละครที่ใช้ skill ระเบิดเป็นอาวุธ ซึ่งมีทั้งระเบิด stun ระเบิดทำลายเกราะ หรือแม้กระทั่งระเบิดหลุมดำนะคะ Vauban เนี่ยเป็นหนึ่งตัวละครที่เราชอบมากๆ แถมยังเป็นตัวละครที่ถูกดีไซน์ออกมาได้เท่อยู่พอสมควรเลยค่ะ แต่ส่วนตัวเราว่านะมันเหมือนโปเกมอนตัวหนึ่งรู้สึกว่าจะชื่อว่า เอ็มโพเลียน หรือไม่ก็เอ็มเพิร์ดนะคะถ้าเป็นชื่อญี่ปุ่น ซึ่งเป็นร่างสองของพีพลับค่ะ หรือว่าชื่อญี่ปุ่นก็คือโปจามานั่นเอง โอเคค่ะ เรามาดูความแตกต่างของ Vauban นะคะ แล้วก็ Vauban Prime กันดีกว่า เราจะเห็นว่า Vauban Prime เนี่ยมีเกราะเพิ่มขึ้นมาจาก 50 เป็น 100 นะคะ แล้วก็ shield เนี่ยจะเพิ่มมาจาก 75 เป็น 100 นะคะ ก็ไม่ได้เพิ่มอะไรมากมายเนาะ แล้วคนส่วนมากเนี่ยก็ไม่ได้ใช้ Vauban เท่าไหร่ แต่ว่าพอตัว Prime มาเท่านั้นแหละ โอ้โห แม่จะเว้ย ถามซื้อเซ็ตกันจัง แหม คนเราก็ต้องตามกระแสไปธรรมดาเนอะ อีกอย่างตัว Prime เนี่ยถูกออกแบบมาได้เท่กว่าตัวเดิมเยอะเลย คนเลยชอบเป็นสัดส่วนใหญ่นะคะ แถม Vauban เนี่ยยังแต่งสีได้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะใส่สีอะไรก็ดูเท่ไปซะหมด โอเคค่ะ เราไร้สาระมาเยอะแล้ว ได้เวลาไปดูความสามารถของเจ้าตัวนี้แล้วค่ะ ตัวของ Vauban เนี่ยจะมี skill passive หรือว่าที่เราเรียกกันว่า skill ติดตัวนะคะ ที่ทำให้ตัว Vauban เนี่ยสามารถเพิ่มเกราะได้มากขึ้น ถ้าหากว่ามีเพื่อนที่ในปาร์ตี้ของเราเนี่ยอยู่ใกล้ๆนะคะ อย่างที่บอกค่ะ skill ของ Vauban นั้นจะเกี่ยวกับระเบิดนะคะ ไม่ใช่ระเบิดแบบนี้ แต่เป็นระเบิดที่ใช้ในการควบคุมศัตรูที่มากันกลุ่มใหญ่ๆนะคะ เรามาดู skill ของ Vauban กันเลยค่ะ skill ที่1 Tesla ค่ะ skill นี้นะคะ Vauban จะโยนระเบิดไปในทิศทางที่เราเลือกนะคะ ซึ่งระเบิดนี้จะทำการยิงกระแสไฟฟ้าออกไปหาศัตรูที่อยู่ในระยะ ใกล้ๆนะคะ แล้วก็คล้ายๆกับ skill ช็อคของโวลเลยค่ะ ซึ่งจะทำการ stun ศัตรูที่โดนช็อคนะคะ ข้อดีของมันก็คือแสงสีเนี่ยสวยงามตระการตาเลยค่ะ ส่วนข้อเสียก็คือ จะช็อตได้แค่ทีละตัวเท่านั้นค่ะ แล้วก็ถ้าเราโยนลูกระเบิดเนี่ยไปใส่ตัวเพื่อนเราหรือว่าตัวศัตรูนะคะ ถ้าสมมติว่าเป้าหมายของเราเนี่ยวิ่งไปทางไหนนะคะ ไอ้ระเบิดเนี้ยมันก็จะทำการ stun ศัตรูที่อยู่รอบๆเป้าหมายของเราด้วยค่ะ สกิลที่ 2 นะคะ Mine Layer ค่ะ ซึ่งมีชื่อเก่าว่า Bounce ค่ะ สกิลนี้นะคะถูกปรับใหม่ให้มีลูกเล่นมากกว่าเดิม ตรงที่เมื่อก่อนจะมีแค่ระเบิดชนิดเดียวค่ะ แต่ตอนนี้มีถึง 4 ชนิดเลย ระเบิดอันแรกก็คือ Bounce ค่ะ เมื่อเราโยนระเบิดออกไปนะคะศัตรูที่เดินมาเหยียบเนี่ยจะเด้งขึ้นไปบนฟ้าเนาะหรือทิศทางที่ระเบิดหันหน้าไปหานะคะ แต่อย่าโยนมั่วซั่วนะคะเพราะระเบิดนี้มีผลกับตัวผู้เล่นด้วย ระวังเด้งไปเด้งมาไม่หยุดนะคะ อีกอย่างสกิลนี้ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่เนาะ เพราะส่วนมากจะใช้แค่แกล้งเพื่อนเท่านั้นค่ะ ระเบิดอันที่ 2 นะคะ Trip Laser ค่ะ เมื่อเราโยนระเบิดลงพื้นเนี่ยระเบิดจะทำการขึงเชือกเลเซอร์ออกมานะคะ ถ้าหากศัตรูเดินข้ามเนี่ยศัตรูตัวนั้นก็จะสะดุดล้มหัวทิ่มพื้นทันทีค่ะ สกิลนี้นะคะจะมีประโยชน์กับศัตรูประเภทโจมตีระยะประชิดเท่านั้นค่ะ เพราะถ้าหากเราใช้กับศัตรูพวกใช้ปืนเป็นอาวุธนะคะ เราอาจจะโดนยิงตายก่อนก็ได้ค่ะ ระเบิดที่ 3 นะคะก็คือ Shred ค่ะ ระเบิดอันนี้นะคะจะทำการลดเกราะทั้งหมดของศัตรูที่อยู่ในระยะเป็นเวลาสั้นๆค่ะ ซึ่งมีประโยชน์มากๆนะคะ ถ้าเราจะใช้กับ Bombard หรือว่า Heavy Gunner ค่ะ แต่ว่านะคะ ตัว Vauban เนี่ยจะต้องมี Strength ถึง 250% เลยนะคะ ไม่งั้นเกราะก็จะไม่ลดค่ะ นั่นก็หมายความว่าสกิลนี้ไม่ค่อยมีประโยชน์เพราะปกติแล้วเนี่ยตัว Vauban เองเนี่ยแทบจะไม่ได้ใช้ Strength เลยด้วยซ้ำค่ะ ระเบิดสุดท้ายนะคะก็คือ Concuss ค่ะ ระเบิดอันนี้เราชอบที่สุดเลยนะคะ และก็ยังมีประโยชน์ที่สุดอีกด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาเราโยนระเบิดลงพื้นเนี่ย ระเบิดจะทำการ stun ศัตรูทั้งหมดที่อยู่ในระยะ แถมยังทำให้ศัตรูสับสนแล้วก็ตีกันเองด้วยค่ะ ซึ่งสกิลนี้เราชอบโยนเล่นๆนะคะ เพราะว่าสนุกดีนะคะ อารมณ์แบบใช้สกิล 4 ของโลกิ หรือไม่ก็ ใช้สกิลของนิกอะค่ะ สกิลที่ 3 นะคะ ที่ทำให้ศัตรูสับสนแล้วก็ตีกันเองค่ะ มันอารมณ์คล้ายๆกันเลยค่ะ แถมอีกอย่างเนี่ยยังทำให้ตัว Vauban เนี่ยดูมีประโยชน์ขึ้นมาอีกนิดนึงเนาะ โอเคค่ะ หมดไปแล้วนะคะกับสกิลที่ 2 ของ Vauban นะคะ ต่อไปนี้เราจะไปดูสกิลที่ 3 กับสกิลที่ 4 ซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นสกิลที่สำคัญที่สุดสำหรับ Vauban เลยนะคะ ถ้าหากใครเล่น Vauban แล้วไม่ได้ใช้ 2 สกิลนี้ถือว่าไม่ได้เล่นตัว Vauban นะคะ แล้วก็ ยังเล่นไม่ถึงจุดสุดยอดของตัว Vauban นะคะ เพราะว่าไอ้2สกิลนี้เป็นสกิลที่ Vauban ขาดไม่ได้นะคะ สกิลที่ 3 เลยค่ะ ก็คือสกิล Bastille นะคะ คือสกิลที่เมื่อเราโยนระเบิดออกไปเนี่ย ระเบิดจะทำการสร้างตะข่ายรอบๆค่ะ เพื่อทำการยกศัตรูขึ้นลอยนะคะ สามารถใช้กับศัตรูได้ทุกตัวเลย ยกเว้น Nullify นะคะ หรือตัวที่มีโล่สีเหลืองรอบๆนั่นเองค่ะ เพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถใช้สกิลได้นะคะ แล้วก็สกิลนี้นะคะจะขึ้นอยู่กับ range ค่ะ และ duration เนาะของตัวละคร แล้วเพราะเกี่ยวกับความกว้างของตะข่าย แล้วก็ความนานในการยกตัวศัตรูขึ้นค่ะ สกิลสุดท้ายนะคะก็คือ Vortex ค่ะ เมื่อเราโยนระเบิดลงพื้นเนี่ยมันจะทำการสร้างหลุมดำเพื่อดูดศัตรูที่อยู่ในระยะเข้ามาในจุดศูนย์กลางนะคะ และแถมยังทำ damage กับศัตรูที่ถูกดูดเข้ามาอีกด้วยค่ะ สกิลนี้นะคะจะขึ้นอยู่กับ power strength สำหรับ damage นะคะ power duration สำหรับระยะเวลาของระเบิด แล้วก็ power range สำหรับความกว้างของหลุมดำค่ะ แต่ว่านะคะ power strength เนี่ยผู้เล่นจะไม่ค่อยใช้กันนะ เพราะว่าส่วนมากจะดูดศัตรูเข้ามาเนาะแล้วก็ใช้ปืนยิงนะคะ แถมยังใช้ power efficiency แทน power strength ด้วยค่ะ เพื่อที่เราจะได้ใช้ energy น้อยลงนะคะ เวลาที่เรากดสกิลรัวๆนะคะ และนี่ก็คือสกิลทั้งหมดของเจ้าตัว Vauban หรือว่า Vauban Prime นะคะถ้าถามว่าเจ้าตัวนี้มีประโยชน์ในด่านอะไรหรือว่าภารกิจอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเลยเลยดีกว่าค่ะสำหรับภารกิจที่ Vauban ถูกใช้บ่อยที่สุด อย่างในด่านภารกิจธรรมดา ที่มีศัตรูประเภท Grineer หรือ Corpus ตัว Vauban จะมีประโยชน์มากขึ้น ถ้าหากมีโลกิมาช่วยปลดอาวุธนะคะ หรือว่าฟอสมาช่วยกางโดมน้ำแข็ง แต่ถ้าหากจะลุยเดี่ยวกับพวกที่ใช้ปืน เราไม่แนะนำนะคะ เพราะว่า Vauban เนี่ยเลือดน้อยแล้วก็ตายง่ายมากๆค่ะ ภารกิจแรกที่เราชอบใช้ Vauban ก็คือภารกิจ ODD นะคะ หรือชื่อเต็มว่า Orokin Derelict Defense Mission ซึ่งจะต้อง craft กุญแจก่อนถึงจะทำภารกิจได้ ซึ่ง Blueprint ของกุญแจเนี่ยสามารถหาได้จาก Market ไปที่ Equipment แล้วก็ Key and Drones ค่ะ Blueprint ของกุญแจ เราซื้อมาเพียงแค่ครั้งเดียวแล้วก็จะสามารถ craft ไปได้ตลอดถ้าเรามีวัตถุดิบเพียงพอนะคะ ส่วนภารกิจที่ 2 ก็คือ White Fisher นะคะ เวลาลงหาของ Prime ส่วนมากเราก็จะใช้ Vauban นี่แหละค่ะ ซึ่งการจะเข้าไปทำภารกิจ White Fisher นั้นเราจะต้องมีกุญแจที่ชื่อว่า Relic นะคะ สามารถหาได้จากภารกิจ Survival หรือว่า Excavation ทั่วไป ส่วนวิธีลงนั้นเนี่ย เดี๋ยวเราจะทำคลิปแยกออกมาอีกทีนึงนะคะ ทั้งหมดก็มีแค่ 2 ภารกิจนี้แหละค่ะ ที่เราชอบใช้ Vauban แต่ถ้าเพื่อนๆมีภารกิจไหนที่คนใช้ Vauban กันเยอะๆเนี่ย ก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะ ส่วนอาวุธที่เราชอบใช้คู่กับ Vauban มีแค่ 2 อาวุธที่เราใช้แล้วรู้สึกว่ามันเข้ากันกับสกิลของ Vauban นะคะ ก็ต้องเป็นทองคอแล้วก็ไซนอยซิมูลอค่ะ อาวุธทั้งสองอันนี้ต่างก็เป็นหนึ่งในอาวุธที่คนใช้กันมากที่สุด เพราะว่าพลังการโจมตีหรือว่า damage ของอาวุธนั้นน่ะมันช่าง OP ซะเหลือเกินนะคะ ใครๆที่ใช้เนี่ยก็ต้องชอบนะคะ ในส่วนของทองคอค่ะ เพื่อนๆสามารถหาซื้อบูปินได้จาก market ในราคาเพียง 30,000 เครดิตเท่านั้น แล้วก็ในส่วนของไซนอยซิมูลอนะคะ สามารถหาซื้อได้จาก Syndicate ของฝั่งซาฟารอนซูดาได้เลย ถ้าหากใครไม่ได้อยู่ใน Syndicate ฝั่งนี้นะคะ ยังมีอีกวิธีหนึ่งก็คือ การซื้อจากผู้เล่นอื่น หรือไม่ก็ถามแลกอาวุธของเรากับอาวุธของเขาได้เลยค่ะ อาวุธที่สามารถใช้คู่กับ Vauban ไม่ได้มีแค่ 2 อาวุธนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถลองใช้อาวุธอื่นๆ คู่กับ Vauban ได้ ถ้าหากใช้อาวุธไหนแล้วชอบเนี่ย ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปลองใช้ดู และนี่ก็คือข้อมูลของ Vauban หรือว่า Vauban Prime ที่เรารู้นะคะ ถ้าข้อมูลส่วนไหนขาดหายไปเราก็ขอโทษด้วยนะ ขอบคุณที่ดูคลิปนี้กันจนจบนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย